ค่ะมิติโลกช่วงที่2เนี่ยนะคะเรื่องสัมพันธ์ไทยพม่าเนี่ย รู้ไหมคะมิติที่พม่ามองไทยเนี่ยคือเราเนี่ยเป็นแหล่งทำมาหากินเป็นแหล่งให้ที่ทำกินกับคนพม่าเป็นทั้งที่เรียนเป็นทั้งที่ทำงานแล้วก็เป็นมิตรที่ดีนะคะทีนี้ พอพูดถึงเรื่องแหล่งทำกิน
ครับ
นะคะ แรงงานพม่าเนี่ยที่เป็นตัวเลขเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ2ล้านกว่าแต่คนพม่ากับคนไทยยืนยันว่าน่าจะถึงเลข5
ครับ ห้าหรือมากกว่าห้า
เป็นไปได้ไหมเออ
มากกว่าห้าด้วยซ้ำไปเพราะว่าทุกแหล่งของการผลิตไม่ว่าจะเรื่องของการประมงเรื่องของการเกษตรเรื่องของโรงงานต่างๆเรื่องของ
อ่า อืม
กรีดเรื่องยางอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยมีคน
ไปเติมน้ำมันเนี่ยเอาง่ายๆใครขับรถไปเติมน้ำมันเนี่ย เด็กปั๊ม
พม่าทางนั้น
อ่าฮะ
พม่าทางนั้น
เจซี
อ่าคือพูดไม่ค่อยถูกอะแต่น่ารัก
<laughs> น่ารัก
ใช่ไหมฮะคือเรารู้อะใช่ไหมว่าเขาพูดไม่ถูกแต่ว่าความตั้งใจของเขาเนี่ยมีสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาพูดเนี่ยมันก็จะออกมาสำเนียงที่เรา
ฮะ ฮะ ค่ะ สำเนียงพม่าเลยแหละเรารู้เลยพอเขาพูดปั๊บเรารู้เลย
รู้สึกพม่าเลย
เตอห้าไหร่
อ่า
เรารู้เลยว่าหนูมาจากเมืองไหนใช่ไหมคะมา
อ่า เพียงแต่ถามว่ามาจากเมืองไหนแต่รู้แล้วว่าพม่าแน่
อ่ะ แน่นอนเลยนะคะ
ครับหรือไปร้านอาหารอาจารย์ก็จะพบเลยว่าทุกทุกร้านอาหารที่เสิร์ฟเนี่ย คนเสิร์ฟเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนพม่า
เป็นพม่าแล้วก็ผู้หญิงพม่าก็สวย
นะ สวย
สวยด้วยนะคะผู้หญิง
เขาอาจจะไม่สวยฉูดฉาดแต่ว่า
สวยธรรมชาติ
สวยสวยธรรมชาติ
ค่ะผู้หญิงพม่าเนี่ยสวยธรรมชาติเลยเพราะฉะนั้นไทยเนี่ยเป็นแหล่งทำกิน
ครับ
ให้พม่าก็คือคนพม่าเนี่ย
ครับแหล่งเรียนรู้อืม
เนื่องจากเขาปิดประเทศแล้วเศรษฐกิจของเขาเนี่ยอาจจะปิดตัวอยู่สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะก่อนที่เขาจะเปิดเนี่ยกลายเป็นว่าประเทศไทยเนี่ยคือแหล่งที่ทำกินที่ให้โอกาสกับคนพม่าเลยทีนี้มาดูว่าในอาชีพอะไรบ้างที่มีอย่างเช่นคนงานพม่าในประเทศไทยเนี่ยปัญหาของคนงานพม่าเนี่ยนะคะสาวพม่าสวยเห็นไหมสวย
ครับ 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 ครับ
สวยเนี่ย ดิฉันไปพม่ามา2วัน3วันที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ทาธนาคารเหมือนกันเลย
ครับ
เราก็เป็นที่เห็นเนี่ยข้างๆเนี่ยเป็นธนาคารที่จะเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะจะมีสีเหลืองเขามาฝนกับหินนะหินดินดานเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ฝนเอาน้ำธรรมดาเนี่ยใส่
ครับ
แต่คนพม่าใช้น้ำฝน
ครับ
นะคะแล้วก็เขาก็จะทาเพื่อให้รักษาผิวและทำให้สวย
ครับ อืม
แล้วก็ตึงแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยมันเย็นบ้านเราเนี่ยบ้านเราบ้านพม่าเนี่ยอากาศมันร้อนเพราะฉะนั้นพอเราทาธนาคารแล้วทำให้ผิวเราตึงเย็นแล้วสวย
มันเย็นอืม ร้อน ครับครับ
แล้วสังเกตไหมคะว่าสาวพม่าหน้าเกลี้ยงเนียนทุกคน
ครับ
ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเคยเห็นสาวพม่ามีสิว
ครับยังไม่ได้
หรือว่าเป็นหน้าเป็นฝ้าไม่ค่อยมีเลย
ยังไม่ได้ใช้เครื่องสำอาง
เออใช่ใช่เขาใช้ธนาคารเนี่ยค่ะคือต้นไม้เนี่ยเอามาบดแก
<laughs> สารเคมีเยอะ ครับ สมุนไพรอืม
นมันเนี่ยมาบดเลยนะคะก็ทำให้หน้าเนียน
ครับ
นะคะ
อืม
มากเลยทีนี้ คนงานพม่าในประเทศไทยที่เราพูดถึงเนี่ยนะคะว่าตัวเลขบอกมี2ล้านแต่จริงๆแล้วนับกว่า5
ครับ ครับ
จำได้ไหมคะดร.ชฎิลที่องซานซูจีมาเมืองไทย
ครับ
ไปมหาชัยก่อนเลย
ที่มาจากเขาบอกว่า
มหาชัยนี่ส่วนใหญ่
2-3 แสนนะที่ออกมา
2-3 แสนใช่ไหมคะโอ้นะคะเป็นคนงานจับปลาไหม
เป็นคนทั้งอยู่ในเรือทั้งอยู่ทั้งบนบก
แพปลา
แพปลาแล้วก็อยู่ในโรงงานใช่ไหมแถวนั้นโรงงานเยอะมาก
ค่ะเพราะแถวมหาชัยอัมพวาย่านนั้นเนี่ยโรงงานเยอะ
ครับ ครับ ครับ
โรงงานแปรรูปอาหารสัตว์
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็โรงงานพวกบรรจุภัณฑ์ต่างๆก็บอกคนงานเนี่ยเกือบจะ
ครับ เป็นพม่าหมด
100% เป็นพม่าทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่จะมีปัญหาเรื่อง
เป็นพม่าหมด ครับ ครับ
เหมือนคนไทยรังเกียจเขาไหมหรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้ไหมว่าคนพม่า
คือคนพม่าเนี่ยหรือคนไทยคนทุกชาติทุกภาษาแล้วอาจารย์ครับมันก็มีคนดีคนไม่ดีปะปนอยู่อะนะไอเราจะไปบอกว่าคนพม่าดีหรือไม่ดีเนี่ยผมเชื่อว่าพื้นฐานคนพม่าเนี่ย
ค่ะ อ่า
เป็นคนพุทธเนี่ยมีจิตใจดีงามอย่างน้อยที่สุด
เป็นคนน่ารักนะเท่าที่เราเจอเนี่ยฮะ
มีเมตตาใช่ไหมเหมือนกับคนไทยนี่แหละแต่ถามว่าคนไทยมีไหมมีไหมคนที่แบบนอกรีดนอกรอยอะอะไรเนี้ยมันก็เยอะ
คนหมู่มากนะ คนไทยแย่ๆก็เยอะ นะเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียก some do some don't มีทั้งมีดีและมีไม่ดีเหมือนกัน
ครับ ครับ แต่เปอร์เซ็นต์นะมันไม่เท่าไหร่มันนิดเดียว
ทุก ใช่ ใช่
ยัน
ใช่
คนพม่าที่มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาพยายามที่จะเรียนรู้ อาชีพ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เรียนรู้การออมเงิน
ค่ะ
อันนี้สำคัญนะ
ค่ะทีนี้เท่าที่เห็นเนี่ยมีประเด็นหนึ่งน่าสนใจก็คือว่าในห้วงเวลาหนึ่งจากอดีตถึงตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นแรงงานพม่าถูกไหมคะก็คือแม้กระทั่งคนที่เรียนจบปริญญามาเนี่ยก็ยังมาเป็นแรงงานใช้แรงงานแต่วันนี้ไม่ใช่แล้วนะ
ครับ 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 ครับ
คนพม่าเข้ามาเรียนต่อ
ใช่
แล้วก็เข้ามาอยู่ในสำนักงานแล้ว
ครับ
นะคะจุดที่ได้เปรียบของคนพม่าคือภาษาดี
ครับ
หนึ่งมีรู้ภาษาไทยพูดภาษาไทยชัดแจ๋ว
ครับ
ภาษาพม่าได้ด้วย
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษได้ด้วยบางคนเนี่ยก้าวเลยไปถึงขนาดเรียนภาษาจีน
ครับ ครับ
ด้วยเด็กไทยจะแย่ซะไหมเนี่ย
อ่า อันนี้แหละที่น่ากลัวเพราะว่าเราคิดว่าเราเนี่ยเป็นประเทศที่เจริญและเราคิดว่าเราเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดเราเป็นประเทศที่เจริญเราควรจะ เคลื่อนย้ายตัวเองไปลงทุนในต่างประเทศ
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้เนี่ย
คนไทยไม่ชอบคนไทยติดถิ่น
อ่า ใช่ไหม
แล้วก็คนไทยแทบจะนับตัวได้นะคะที่ไปต่างประเทศแล้ว
ถ้าเราจะไปได้ทำไงอะ
ไปเที่ยวกันส่วนใหญ่ไปทัวร์อะไรเงี้ยอ่ะ
ถ้าเราจะไปลงทุนเนี่ย อาจารย์ถ้าเราจะไปลงทุนอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นเราพูดไม่ได้เราจ้างใครครับต้องจ้างคนพม่า
ใช่ใช่
เราเสียทุกประตูอ่ะ
เออจริงด้วย
ใช่ไหม ไอ อันนี้คือ สิ่งที่น่าสังเกตมากเพราะว่าพอพูดถึงภาษาอังกฤษ
อืม
คนไทยก็ไม่เข้มแข็งอีก
เออใช่
พอพูดภาษาไทยสมัยนี้ก็ยิ่งไม่เข้มแข็งใหญ่
ไม่ ค่อยเด็กไทยไม่ค่อยเก่งภาษาตัวเองด้วยนะอันนี้
ไม่ ได้ว่านะคือคนที่เก่งก็เก่งนะ
ไม่ได้นินทานะแต่ว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือว่า
ครับ
เราเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญกับภาษาของตัวเราเองน้อยลงทั้งๆที่จริงๆมันเป็นการแสดงเอกลักษณ์ของประเทศที่มีวัฒนธรรมสูงนะเรามีภาษาของตัวเราเองมีตัวอักษรของตัวเราเองเนี่ยมันแสดงถึงความเป็นผู้มีอารยะ
ครับ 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 เรา
อืม
เห็นนะอาจารย์นะ พม่านี่มี60กว่าล้าน
ค่ะ
มีทรัพยากรธรรมชาติที่ยังจะเป็น virgin เลยนะ
ยังอุดมสมบูรณ์มากเขามีแร่ธาตุสมบูรณ์
เอายังอุดมสมบูรณ์ และทุกคนคิดว่าการไปลงทุนในพม่าเนี่ยอันที่หนึ่งต้นทุนทางวัตถุดิบถูกอันที่สองต้นทุนทางแรงงานถูก
ใช่ แรงงานถูก
อันที่สามก็คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อม
พอสมควร
ในพอสมควร
แต่ยังมีจุดอ่อนอันหนึ่งคือเรื่องไฟฟ้า
อืม คือเรื่องไฟฟ้าอันนี้สำคัญ
กับเรื่องสาธารณูปโภคก็คือเช่นเส้นทางรถเส้นทางอะไรเนี่ยมันก็จะดีเฉพาะเมืองใหญ่
ครับ ครับ ใช่
เนี่ยนะคะกำลังพัฒนาแล้วก็อย่าประมาทนะคะเพราะว่าพม่าก้าวเร็วมาก
ใช่ ก้าวเร็วมาก
ต้องบอกว่าก้าวเร็วมากทีนี้
ช่วง ช่วง3 ปีหลังมานี้ก้าวเร็วมาก
ก้าวเร็วมากต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าก้าวไม่ได้ก้าวไม่ได้ก้าว
กระโดด
กระโดดต้องใช้คำนี้กระโดด
<laughs> กระโดด เพราะเขามีญี่ปุ่น
ค่ะ
มีจีนมีสิงคโปร์มี ฮ่องกง back up หมด
back up back up ญี่ปุ่นนี่เรียกได้ว่าให้เกินร้อย
ให้เกินร้อย
ให้เกินร้อยทีเดียวนะคะทีนี้มีอยู่อันหนึ่งเราดูว่ารอบบ้านเราหรือมองเนี่ยอาเซียนเนี่ย
ครับ
เราก็มีประเด็นขัดแย้งเล็กๆกับตะเข็บชายแดนนะ
ครับ
มันมีอะประเทศไหนๆในโลกก็มีแต่ดูเหมือนว่า เรากับพม่าเนี่ยไม่ค่อยจะมีข้อขัดแย้งทางการเมืองเลยนะ
ไม่ ไม่ใช่
ไม่เคยได้ยินเลย
ครับ
อย่างน้อยๆช่วงอายุเราเนี่ยนะคะเราเป็นรัฐบาลที่เป็นมิตรกันมาตลอด
ครับ
นะคะหรือว่าตอนช่วงที่ เรามีการเลือกตั้ง
ครับ
แล้วพม่าเองเนี่ยเป็นรัฐบาลทหาร
ครับ
นะคะตั้งแต่สมัยท่าน อูท่านมองท่าน ทั้งหลายแหล่ตันช่วยไล่ลงมาถึงท่านเต็งเส่งก็เบื้องหลังก็เป็นทหารทั้งนั้น
อืม อืม ครับ
เนี่ยนะคะแรงขัดแย้งเนี่ยไม่มีเลยเพราะนั้นรัฐบาลพม่ากับเราเนี่ยเป็นมิตรกันมากขึ้นมากทีเดียว
เขาไม่มาแทรกแซงอืม ครับต่างคนต่างไม่แทรกแซงการเมืองซึ่งกันและกัน
อืม ดรชฎิลมองยังไงว่าตรงนี้เนี่ยนะคะมันเป็นจุดแข็งที่จะทำให้เราได้ทั้งคู่ยังไง
มัน ใช่คือทั้งพม่าทั้งไทยเนี่ยถ้าเกิดเราเริ่มต้นที่เราไม่มีความขัดแย้งซึ่งกันมันก็เหมือนกับเราทำธุรกิจกับคู่แข่งเราไม่มีความขัดแย้งร่วมกันเราสามารถที่จะเติบโตไปพร้อมๆกันใช่ใช่
อ่า นี่ก็คือ เราทำธุรกิจกับพี่กับน้อง ใช่ไหมคะ
เราแลกเปลี่ยนใช่ไหมฮะเราแลกเปลี่ยนเรื่องของวัตถุดิบซึ่งกันและกันใช่ไหมเขาไม่มีอะไรเราไม่มีอะไรเราแลกเปลี่ยนเรื่องแรงงานเขาถูกเราแพงใช่ไหมเราก็เอาเป็นแรงงานที่มีฝีมือไปเติมเต็มเขา
อืม ค่ะ อ่า ไปเติมเต็มกัน
เราเอาแรงงานเบื้องต้น
ใช่
standard เนี่ยมาใช้กับเรา
ใช่
ใช่ไหม
นี่ท่านนายกพลเอกประยุทธ์
ครับ
จันทร์โอชาก็ไปเยือนพม่าประเทศแรกเลยนั่นคือการที่ให้ความสำคัญแล้วก็
ไปเรียนต่อครับมองเห็นท่านมองเห็น
คือโดยหลักอะใช่ไหมคะเขาจะทั้งทำเรื่องที่กับมิตรก่อนถูกไหมกับการทำกับคนที่ไม่ค่อยชอบเรา
ครับ ครับ ครับ
เราต้องไปเยือนประเทศที่เป็นมิตรกับเรามากที่สุดนี่ก็คือพม่านี่แหละ
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็หนึ่งเนี่ยเป็นทหารด้วยกัน
ครับเข้าใจเข้าใจระบบ
นะท่านเต็งเซ็ง กับท่านพลเอกประยุทธ์เป็นทหารด้วยกัน
อืม ครับ
คุยภาษาทหารเข้าใจและความสัมพันธ์ทางกองทัพกับกองทัพก็ดีมากมีมายาวนานนะคะแล้วก็เป็นเมืองพุทธด้วยกันนะคะ
ครับครับ มีมายาวนานมาก ครับ แต่แปลกนะอาจารย์นะคือสมัยก่อนเราเห็นเราก็จะมี ประวัติศาสตร์กับพม่ามาตลอดแต่มาระยะหลัง5-60
อืม
ปีมาเนี่ย
ค่ะ
เรากลับเป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมากกว่าประเทศอื่นๆซึ่งไม่ค่อยมีประวัติศาสตร์เท่าไหร่นะฮะ
อืม
อันเนี้ย
นะคะ
มันเป็น ยิ่งอะไรที่มันมั่นคงและยั่งยืนในลักษณะที่ไม่มีการกระทบกระแทกกันเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเกิดสานสัมพันธ์ให้กับสองประเทศดุจพี่น้อง
อืม
อันนี้เราจะไปเห็นที่ไหน เราลองมองทางยุโรปใช่ไหมมองทางตะวันออกกลางเนี่ย
อ่ะ
ประเทศ ชายแดนเนี่ยทะเลาะกันแล้ว
กลุ่ม อ่า
เอาจริงเอาจังแบบ
ใช่
เสียชีวิตกันมหาศาล
มีบ้านเราไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีนะเพิ่งจะมีบ้างก็คือ3จังหวัดชายแดนภาคใต้อะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ไอ้นั่นก็ไม่ใช่
ก็เป็นเรื่อง
เกิดจากเป็นเรื่อง
ไม่ได้เกิดจากการกระทบระหว่างประเทศ
อุดมการณ์ซึ่งมันแตกต่างกัน
มันเป็นเรื่องอุดมการณ์
อืม
ออกมาเนี่ยนะคะทีนี้กรณีอย่างนี้เนี่ยวันนี้เราพูดได้ไหมว่าความต้องการของพม่าเวลานี้มันมีอะไรบ้างอันหนึ่งที่เห็นตัวเองไปด้วยตัวเองแล้วเห็นมากก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัยเพราะเขาก็ยังขาดที่อยู่อาศัยมาก
นะคะเรื่องงานก่อสร้างค่ะคุณผู้ชม
ครับ
งานก่อสร้างที่อยู่อาศัยตอนนี้เนี่ยคนพม่าเนื่องจาก
ตั้งแต่
ประชากรพอๆกันนะ
ครับ ใช่
คะอันนี้เนี่ย
แล้วก็ช่วงที่เกิดสึนามิ
ใช่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นงานก่อสร้างเนี่ยคือสิ่งที่ประเทศพม่าต้องการ
ตอนช่วงนั้นก็ เสียหายไปเยอะ แล้วทุกคนที่เข้าไปสู่พม่าเพื่อที่จะ ขยายการลงทุนก็ต้องการที่อยู่อาศัย
ใช่อันนั้นอย่างในย่างกุ้งเนี่ยก็จะเกิดคอนโดมิเนียม
ใช่ไหม ครับ
มหาศาลเลยเพื่อนเราอูเหนียนอ่องเนี่ยก็สร้างคอนโดสี่แท่งใหญ่นะ 35ชั้น
เยอะมาก ครับ ใช่ ครับมูลค่าเท่าไหร่อาจารย์ครับ
แล้ว 60,000 ล้านนะคะเพื่อนเรียนที่มาออกคราวที่แล้วล่ะค่ะนั่นแหละเฉพาะโปรเจกต์เดียว 60,000 ล้านอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ริเวอร์วิวริมแม่น้ำเลยริมทะเลอ่ะริมทะเลของย่างกุ้งเนี่ย
ครับ เนี่ย
อันนั้น14ชั้น
ครับ
14ชั้นนี่กำลังจะเสร็จแล้วก็ที่เราก็ไปดูกันเนี่ยนะคะออกมาก็ใช้เทคโนโลยีไทยนี่แหละ
ครับ ครับ
นะคะ2โปรเจกต์นี่เกือบแสนล้านแล้ว
ครับเดี๋ยวใครพูดคิดว่าอาจารย์ไปเอาเขามาคุยเอ้ยทำไมแสนล้านทำไมมันเยอะจัง
นะคะ เออ
เออที่
คือเป็น JV
เออเป็น
มีการร่วมทุนระหว่างเขาใช้เทคโนโลยีสิ่งที่ได้คือใช้เทคโนโลยี
ครับ ครับ
คนออกแบบได้เป็นสิงคโปร์
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่า ดร.ชฎิลมีคนไปจองเป็นฟลอร์เลย
ใช่
เป็นคนจีน
ครับ
เขาก็เลยมีพนักงานขาย
เป็นคนจีน
เป็นคนจีน
พูดจีน
พูดจีนเลยแล้วก็ปรากฏว่าคนจีนเนี่ยเขาไปลงทุนแล้วเขาซื้อเป็น asset อะเป็นทรัพย์สิน
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น
เพราะตรงนี้ราคาไม่ตกเพราะว่า ขณะที่เราไปเนี่ยมันยังมีไม่กี่คอนโดเองใช่ไหม
อืม ค่ะ
ก็มีของเหนียนอ่องคนเดียว
ค่ะ
ฉะนั้นความต้องการ
ใหญ่มาก
มันมากกว่า กว่าไอ้ที่อยู่อาศัยที่มันมีอยู่
ค่ะมีแบงค์ไทยอ่ะตอนนี้แบงค์ไทยที่ได้
จะนั้นแน่นอน อ่า
license ก็จะเป็นแบงค์กรุงเทพแต่มันมี
ครับ
reg ก็คือมีตัวมี
ตัวแทน
แบงค์ของไทยแล้วแหละก็
อ่า
มีไทยพาณิชย์มีกสิกรไทยมีกรุงไทยมีทุกแบงค์อ่ะของไทยที่อยู่ที่นั่นทีนี้
ครับ กรุงไทย มีทุกแบงก์
อันหนึ่งที่กลุ่มทุนหมายถึงปู่ที่เข้าไปอยากจะเข้าไปสร้างคอนโดสร้างอพาร์ตเมนต์เลือก estate ขายเนี่ยก็ไปเจอปัญหาเรื่องที่ดินแพง
ครับ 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 ครับครับ
ที่ดินแพงมาก
อ่า
ของย่างกุ้งหรือเมืองใหญ่เนี่ย
ครับก็บริหารแบบที่ดินแพงเลยครับเพราะว่าความต้องการมันมีปริมาณสูงมากใช่ไหม
อ่ะ ค่ะ แต่จริงๆมันมีอยู่อย่างอันหนึ่งก็คือว่าพม่าเนี่ยเขามีกฎหมายเรื่องการถือครองที่ดิน
ครับครับ
นะแต่เขาให้เรา leasing ได้
ครับ
ให้เราเช่าได้ระยะยาว
ครับ
ทีนี้ถ้าคุณเป็นต่างชาติแล้วคิดจะไปซื้อเนี่ย
ครับ
ที่ดินมันแพงเพราะว่าเขาพยายามที่จะสงวน
ครับ เอาไว้
เอาไว้สำหรับคนของเขา
ครับ
อันนี้นโยบายอาจจะต่างกับที่อื่นหลายๆประเทศก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราจะไปลงทุนเรื่อง
ครับ อ่า
estate ท่านต้องเข้าใจ
ระบบเขา
ระบบเขาก็คืออย่าไปซื้อ
อ่า rule and law ใช่ไหม
leasing เนี่ย70 ปีก็เกินพอแล้วนะคะก็คือ50บวก10 10
เกินแล้วใช่ แล้วไม่ต้องไปกังวลว่าพอ leasing แล้วเนี่ยคนจะไม่ซื้อเพราะเขาอยู่ไม่ถึง70ปีหรอก
หมดค่ะ หมดค่ะของเหนียนอ่องก็50บวกบวกเหมือนกันก็คือ70
ครับ
ปีเหมือนกันปรากฏว่าจองเต็มค่ะ
ครับ ครับ
ตอนแรกเราก็ยังกังวลอยู่นะว่าอุ้ยตายตึกสูงๆเต็มไปหมดเลยและของเขาเนี่ย35
อ่า
ฟลอร์
อืม
เนี่ยนะไอตัวโครงการของเขาเรียกกันทายา
ครับ
แล้วตรงนั้นนะอยู่ริมทะเลสาบอยู่ไม่ไกลกับเนปิดอร์เลยเนี่ยไม่ใช่อยู่ไม่ไกลกับชเวดากองเลย
ครับ ใช่ไหมมองเห็นเลย
นะคะกับอีกอันหนึ่งริเวอร์วิวเนี่ยติดทะเล
ครับ ครับ
ตรงที่เป็น port นะคะเป็นท่าเรือเลยเนี่ยนะคะจองเต็มหมดแล้วค่ะ
อ่า ครับ ครับ
แล้วไม่ใช่ถูกนะคะ1ตารางฟุต
ครับ
ของเนียนออกเนี่ย
กี่
3,300 เหรียญค่ะ
ครับ
ราคา
ตกกี่แสน
1ตารางฟุตเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยของเขาเนี่ย1ห้องไม่น้อยกว่า100ตารางฟุต
<laughs> ครับ
ขึ้นทางนั้นเลยนะคะก็
อืม 300,000กว่าเหรียญ
300,000กว่าเหรียญ10ก็เทสัก10 ล้าน
ครับ
นะคะขา
แต่ขายหมด
ยหมดจองกันหืม
ขายหมด เพราะว่าใครๆก็อยากไปอยู่ใน
ค่ะ
ใจกลางใจเมือง
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นวิวที่สวยงามแล้วก็ ถ้า คนต่างชาติมาเนี่ยแค่10 ล้านเขาถือว่าเป็นการลงทุนใน asset ที่ไม่แพง
เพราะมันเป็นของเขาด้วย
ครับใช่ครับ
นะคะใช่ว่าเขาอันนี้ซื้อได้นะคะแล้วก็อันหนึ่งในขณะนี้เนี่ยนะคะบ้านที่เห็นอยู่นะคะคือ
ครับ ครับ
low cost
ครับ
กำลังสร้างกำลังเป็นรัฐบาลลงทุนให้
ครับ
นะคะแล้วก็ธนาคารนะคะโดยที่วิธีการของพม่าเนี่ยนะคะ เขาให้ leasing
ครับ
50บวก10 10 นะคะที่ท่านเห็นเนี่ยคือสไตล์ของ
ครับ low cost
บ้าน low cost
ครับ
นะคะ
อืม
อย่างในพักโคเนี่ยนะคะตอนนี้ขณะความต้องการเนี่ยมีโครงการซึ่งคนไทยสามารถเข้าไป JV
ครับ
นะคะก็คือไปเป็น joint venture กับบริษัทก่อสร้างในพม่า
ครับในพม่า
พอนี้ของเขาเนี่ยจะไม่มีเทคโนโลยีเราเนี่ยมี
ครับ ครับ
อันนี้เป็นข้อได้เปรียบนะคะอาคารที่เป็นที่เขาต้องการเนี่ยเพราะในเมืองที่แพงก็คือ
ครับ
5 ชั้นถึง 8 ชั้นไม่เกิน
ครับ ฮะ
แล้วก็ ถ้าหากว่าเกิน 5 ชั้นขึ้นไปต้องมีลิฟต์
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าไม่ถึง
อืม
5 ชั้นเนี่ยแล้วท่านรู้ไหมคะอะไรที่น่ารักมากวันนี้ไปเขาที่ถึงได้เห็นว่าไอ้เชือกที่มันห้อยลงมาเนี่ยมันคืออะไร
อะไรครับอาจารย์
แต่เขาเอาจากคนข้างบนไงขี้เกียจเดินลงมาไม่มีชั้น
อ๋อ
5 เนี่ยมันไม่มีลิฟต์
ครับ
ถ้าเกิน 5 ชั้นไปแล้วเขาเอาเชือกเขาใส่ตะกร้าค่ะแล้วก็เอาเชือกมาชักลอกเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะซื้อของเนี่ยคนชั้น
เอาเชือกหย่อนลง แล้วก็ชักรอก ครับ
5 จะได้ไม่ต้องเดินลงมามัน
อ๋อผมเคยเห็น
เมื่อย
ผมเคยตึกแถวในกรุงย่างกุ้งเนี่ยเอ๊ะว่าเขาแขวนตะกร้าไว้ทำไมบนชั้นสี่
เออ เออ ใช่ใช่ใช่
อ๋อเขาไว้ซื้อของ
เนี่ยแหละค่ะแล้วเขาก็ชักลงมาพ่อค้าก็จะเอาของใส่แล้วก็ทางนู้นข้างบนก็จะเอาสตังค์ส่งมาให้แล้วก็ชักขึ้นมา
ครับ ครับ ครับแทนลิฟต์
เจ๋งมากเลยปัญญาภูมิปัญญานะคะ
จริงๆในเมืองไทยมีนะเวลาซื้อของตำฟากคลองคนละฟากคลองกันนะ
ใช้ชักเลือก
ก็จะใช้ลอกชักลอก
นี่ภูมิปัญญาโบราณเลยนะคะอันนี้ค่ะเราก็ถือโอกาสโฆษณาซะเลยนะคะว่าวัสดุก่อสร้างอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาไปจากเมืองไทยทั้งนั้นเรียกได้ว่าเกือบ
นะ ครับ ครับ
100% เลย
จันนอกจากที่อยู่อาศัยแล้วยังมีอย่างอื่นอีกไหมที่
ที่ความต้องการพม่าต้องการ
พม่า ครับ
นะคะคือสินค้าทั้งหลายแหล่เนี่ยพม่าต้องการ
ที่เป็นเครื่องอุปโภค
เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องไฟฟ้า
บริโภค ครับ
ท่านอย่าคิดว่าเราจะต้องไปสู้กับจีนนะคะ
ครับ
ระหว่างจีนกับเราสินค้าที่เป็นอาหาร ขอให้ไทยแพงกว่า 30-40% กินของไทยเพราะว่าปลอดภัย
ครับ
อาหารรสชาติดีปลอดภัย
รสชาติเหมือนกับเป็นเหมือนกับที่เขา ทานอยู่ทุกวัน
ใช่นะคะคือเรื่องสินค้าที่เป็นของกินได้ทั้งหมด
ใช่ไหม ครับ ได้ทั้งหมด
แล้วก็สินค้าเครื่องใช้แม้กระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับ
นะคะที่ไปจากประเทศไทย
ขายได้หมด
ขายได้หมด
ไม่น่าเชื่อว่า
ระหว่างสินค้าไทยกับสินค้าจีนเลือกสินค้าไทยก่อน
ครับ ผมไปเมืองจีน
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าเขามีไอ้เส้นหมี่อะไรเยอะแยะเลยนะเขาบอกว่า
ค่ะ
ถ้าเขามาเมืองไทยเนี่ยอาจารย์รู้ไหมเขาจะซื้ออะไรกลับ
ซื้ออะไรคะ
มาม่าครับ
เออ
<laughs> เขาบอกว่า
มาม่าไทยอร่อยเหรอะฮะ
เขาบอกอร่อยใช่ไหม
เออเออ
ผมไปรู้จักมา3-4คนเนี่ย
ฮะ
แม้แต่ไอ้ tour leader ที่เป็นผู้หญิงของคนจีนเนี่ยนะ
คนจีนฮะ
ถามว่าเวลากลับไปเนี่ยจะซื้ออะไรไปฝากที่บ้านเขาเขาบอกซื้อมาม่าเท่านั้นพอ
อืม
เขาบอกเขาชอบมากใช่ไหมยันสินค้าอุปโภคบริโภคของไทยเนี่ยไม่ใช่แค่พม่านะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจีนกัมพูชา ลาวหรือแม้แต่มาเลเซีย
ได้หมด แต่คนไทยไงเทคนิคการขายไม่ค่อยเก่งนี่ต้องพูดเลยจริงๆทั้งๆที่เขาอยากได้ของเราเห็นไหมคะความต้องการของพม่าเนี่ยนอกจากขณะนี้เนี่ยนักลงทุนเราแนะนำเลยก็คือเรื่องงานก่อสร้าง estate ต่างๆเนี่ยนะคะท่านเข้าไปได้เลยแล้วตอนนี้เป็นการลงทุนที่รัฐบาล
ครับ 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 ครับ
กำลังทำนะคะ low cost บ้าน low cost จริงๆทั้งที่เป็นวิลล่าบ้านชั้นเดียวนะคะในเมืองใน town นอกเมืองแล้วก็ในเมืองก็จะเป็นแฟลตอะ
ครับ
ภาษาอังกฤษเป็นคนประเทศอังกฤษเขาเรียกแฟลตนะคะ5ชั้น
อ่า ครับ ครับ
5-8 ชั้นเนี่ยนะคะอันนี้คือความต้องการพวกสินค้าทั่วไป
อันนี้ก็สำคัญอันนี้ก็สำคัญอาจารย์เรื่องของเวลาไอ้
อ่า
ในพม่าเนี่ยเวลาคนมีความต้องการสูงๆพวกเนี้ย สิ่งที่คล้ายๆของเราก็คือเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม
ค่ะ
เนื่องจาก <coughs> ประเทศไทยเนี่ยช่วงหลังเนี่ยต้นทุนค่าแรงมันสูง
ค่ะ
ยัน
อ่าใช่เรื่องโรงงาน textile อะไรต่างๆก็ไปที่นั่นหมดเลยนะคะ
หลายคนก็ลงไปลงทุน ใช่ เพราะค่าแรงเขาแค่เหรียญเดียว
ค่ะ
เรา300 บาท
ค่ะ
ก็คือเกือบเกือบต่างกันเกือบ200%
ค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะในช่วงสุดท้ายเนี่ย
ใช่ไหม
คนไทยที่จะไปลงทุนในพม่านะคะหรือจะทำมาค้าขายกับพม่าคุณจะต้องทำอย่างไรบ้างพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวเราจะเฉลยค่ะ